ขอเอาบทกลอนจาก เอฟ ซี ใน YouTube ของผมนะครับ ที่พูดถึง วอลเลย์บอลสาวไทยว่า ถึงบางครั้งแพ้บ้างชนะบ้าง เพื่อร่วมสร้างทีมแกร่งแรงสุดสวย ถึงบางวันไม่ใช่วันโชคอำนวย ถึงเล่นสวยฟอร์มเด่น ดีไม่มีชัย ถึงบางวันเหนื่อยล้าแรงเริ่มหมด แต่ก็อดทนสู้สู้สุดใจ ถึงบางวันฟอร์มหลุดฉุดไม่ไหว มีปราชัยแก่คู่แข่งแรงดีเกิน ถึงบางวันโชคดีที่ชนะ วิริยะความมุ่งมั่นท่านสรรเสริญ กำลังใจไหลมาพาใจเพลิน อยากเหาะเหินโบยบิน ฟินพร้อมหรู ขออภัยพี่น้องท้องไทยถิ่น อย่าดูหมิ่นดูแคลนแบนพวกหนู ขอน้อมรับชอบผิดศิษย์มีครู กตัญญูรู้คุณหนุนใจเชียร์ ขอขอบคุณแฟนคลับรับทราบด้วย เพื่อนเพื่อนป่วยโรคโควิดติดพิษเชื้อ ต้องฟักฟื้นร่างกายหายอ่อนเพลีย ขอทำเพื่อ เอฟ ซี ที่ส่งใจ ถึงวันนี้เรามีหวังสร้างประวัติ ศาสตร์คู่ชาติโรคจารึกศึกยิ่งใหญ่ เพื่อประกาศชื่อเสียงเลื่องลือไกล สตรีไทยใจเกินร้อยถอยไม่เป็น จะขอสู้สู้ให้โลกได้กล่าวขาน เป็นตำนานวอลเลย์บอลก่อนไม่เห็น เพื่อมุ่งสู่โอลิมปิกงานบิ๊กเอ็น จะขอเป็นตัวแทนแฟนคลับรอรับชม ขอบคุณนะครับกับกำลังใจของทุกคนนะครับของ YouTube ของพี่ กอก้านะครับ ขอบคุณมากเลยครับ